ครับสวัสดีครับผม พบกันอีกเช่นเคยครับวันนี้เอา พระเนื้อดินนะครับ เป็นพระสิบทัศ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมยุคต้นนะครับ นี่ครับเป็นเนื้อดิน อันนี้มัน จะสะท้อนแสงหน่อยนะครับ เพราะ ชาวบ้านเขาเลี่ยม พลาสติกเลี่ยมใช้ครับเลี่ยมใช้ขึ้นคอเลยครับ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่จัมโบ้ พระสิบทัศเนื้อดิน วัดดอนยายหอม หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับข้างหลังจะเป็น จานนะครับ พูด เรียกจานนี้เขาเรียกว่าจานเปียกนะครับ กดพิมพ์แล้วก็จานเปียกเลยจานเลย นะครับ เป็นพระหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับเป็นพิมพ์พระสิบทัศนะครับ พระเนื้อดิน เนื้อดินเก่าโบราณโบราณนะครับ ครับ เป็น พระสิบทัศ องค์ใหญ่จัมโบ้นะครับ